อ๋อด้านล่างใช่ไหมได้ได้เอสองจะไฟกับพี่ก็บอกมาตรงๆนี่อ่าเทปซ่าไมซีนี่อาชื่อคุณคุณสวัสดีครับผมผม Rivth28 นะครับก็วันนี้นี่เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MineZ ที่มีชื่อว่าอ่า Minecraft DayLightZ เนี่ยผม <laughs> นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ อีกแล้วผมซึ่งช่วงนี้ก็ MineZ นี่กำลังระบาดเลยนะครับแล้วใครมายืนจ้องหน้าผมมาวันนี้ผมก็อยู่กับแอดมินสองคนสวัสดีครับแอดมินครับ ฮัลโหลครับ
ดีครับดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
อ่าโอเคผม เอาแล้วผมก็อ่าอันนี้คืออะไรวะเดี๋ยว สมนี้ตั้งหาง่ายมากนะครับผมแล้วก็อะไรวะ วิธีหาเงินหนึ่งเปิดกล่องครับผมสองเอาเนื้อซอมบี้มาขายได้นะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้มีสไปเดอร์แมนด้วยครับดูดูดู หล่อจัดเลยครับผม ลองเล่นในคลิกไปผมแต่ว่าผมจะไม่เริ่มเล่นครับซึ่ง part นี้นี่เราจะมาเล่นนิดหน่อยบวกกับอ่า มารีวิว spawn ด้วยผมแล้วก็ระบบอื่นๆเนี่ยที่มีในเซิร์ฟเวอร์ครับจะชุดเกราะอะไรไม่รู้ครับขโมยมาก่อนฮะ มีกระสุนปืนด้วยโดมาเลยใครใส่ไม่รู้อ๋อมีมีทิ้งของทิ้งของนี้ก็เสร็จผมครับของฟรีอ่าชอบเลยครับผมวันนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรวะวิธีสร้างทีมผมขอสร้างทีมแป๊บหนึ่งฮะ อ่าลืมบอกไปให้ผมอันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เอ้ยไม่ใช่ดิ เออเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับทีมมาดีวะ ทีมอ่า คุงตวยแล้วกันนะผมคุงต้วยนะครับคุงต้วยนะครับนี่คุงตวยนี่คุงต้วย ช่างมาแล้วกันนะผมอันนี้คืออะไรวะ ซื้อขายและของกันระวังด้วยนะครับผมแล้วก็นี้เป็นเงินทำรายได้ทับช็อปซื้อหรือเอาไปซื้อของขายกันในเกมอะ ซื้อของซื้อของหรือว่าจะไปซื้อขายซื้อของขายกันในเกมก็ได้นะผมแบบว่าขอซื้อปืนอะไรพวกอะไรประมาณนี้นะครับแล้ว จี ซี ผมซื้อมาทำไมวะอ๋อเงินไม่พอไม่เป็นไร อาหารครับ อันนี้ชุดเกราะครับผม อ่ะอันละกี่บาทอันละพันเลยเนี่ยโอ้โหสี่ชิ้นก็สี่พันฮะอันนี้ก็สุนปืนนะผมแล้วก็มีอ่าเป็นยานะครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้จะเป็นโดนเกียร์แอดมินไม่รับผิดชอบทุกกรณีผมทำอะไรก็รอบคอบไว้ด้วยนะครับ Texture Serve ไม่โหลดแนะนำใส่ ไอ พี เดี๋ยวอะไรวะนี่หัวมันใหญ่เหลือเกินใส่ ไอ พี ใหม่นะครับถ้าไม่ได้ก็ปิดสแกนไวรัสให้ผมยังผมเนี่ยปิดสแกนไวรัสไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ซ่อมชุดที่เซฟหนึ่งแล้วเดี๋ยวข้อความอะไรเข้าตอนนี้ฮะอ่า ซื้อของออนไลน์ทับช็อปเราดูไปแล้วใช่ไหมล่ะนะครับระบบดิสตายเนี่ยของตกระบบนี้ถ้าโดนตบหนึ่งทีต้องเย็ด fuck man ห้ามดิสให้ผมนะครับ ห้ามใช้ยาเกินสามช่องและสามารถสลับซองกับ sniper ได้อ่าถนัดเลยถนัดเลยนะครับมีอะไรแจ้งได้ที่อาร์กรีนา ไอ ดี นี่ตามนี้เลยนะครับ S T R ศูนย์ M E L I T E ที่ผมแชทมาเดี๋ยวตบเอ้ยเดี๋ยวตอบนะฮะแล้วก็นี้นี่จะเป็นอ่าห้ามใช้ปืนปืนกลเกินสองกระบอกครับผมห้ามใช้ปืนซองเกินสองกระบอกนะครับ ก่อนนี้จะเป็นสถานะยิงปืนไม่มีใครอ่า fuck man ทั้งไอ้สไปเดอร์แมนแม่งบังนะครับแล้วก็ไอ้กล่อง Ender Chest ก็บังด้วยนะครับเดี๋ยวจะปิดได้ป่าวะ ปิดให้มันปิดก่อนนะจะเปิดอีกไอ้บ้าเอ้ยนี่ super rare นะครับเปิดเปิดจากกล่องสุ่มเนี่ยเป็นปืนปืนอะไรวะใช่ครับปืนแบบติดดาบอะไรเงี้ย Daylight เดี๋ยวจะ พ่อเป็นบังครับพ่อเป็นบังวะ พอเป็นบังเลยครับ ปืนที่ประจำเซิร์ฟเวอร์ครับผมแล้วก็นี้คือรับซื้อเนื้อซอมบี้ผมเนี่ย อันละห้าบาทนะผมนะครับ สิบอันนี่หนึ่งร้อยนะฮะโอ้คุ้มกว่าเดิมนะฮะโอเคผมยิ่งเยอะยิ่งคุ้มเนี่ยผมโอ้สบายเลยฮะอันนี้คือแลกของครับ นี่ครับนำเนื้อซอมบี้มาแลกของได้นะฮะแล้วเดี๋ยวคนมันจะยิงอวดปงอวดปืนเลยนักหนาวันนี้นะครับอันนี้คือ free item นี่อ๋อมีแจกอย่างนี้เลยนะฮะนี่รับมาครับ เมื่อกี้ก็มีแจกของเหมือนกันเนี่ยผมเราจะเอากระสุนปืนไว้ด้านบนนะฮะนี่ไว้อย่างนี้เลยครับนี่นี่เดี๋ยวปืนอะไรวะ แอล เอส อ่ะ แอล เอส เก้าเก้า ครับผม ซึ่งชุดเรามีแล้วเดี๋ยวขอเก็บชุดก่อน Ender Chest อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอ้โหจะทิ่มตาเลยฮะ โอ้โหจะของเต็ม Ender Chest เลยโอ้เดี๋ยว เก็บไว้ไหนดีไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเราค่อยเริ่มเล่นอย่างนั้นแล้วกันฮะเดี๋ยวเราจะพาตัวนี้ไปตายก่อน เนี่ย <coughs> เซิร์ฟเวอร์นี้นี่คือตายของตกทุกคนป่ะครับน่าจะตกทุกคนนะฮะใช่ไหมฮะ อ่าฮัลโหลครับแอดมินครับ ทุกคนอ๋อโอเคผมพิมพ์มาโอเคครับผมโอเคครับโอเคครับโทษทีครับผมไม่เห็นอ่านะตายตกทุกคนนะผมไม่มีแบบว่าพ่อกูใหญ่อะไรอย่างงี้ผมตายของไม่ตกไม่มีเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยครับ อันนี้คือ Diamond Sword นะครับซึ่งเราไม่ใช้ไม่ชอบ Apple มาฮะ เอายามาไว้นี่ครับนี่ จี ซี นี่ไม่สำคัญนะฮะ ยาใช้ได้ครับผม มันสามช่องแต่มันไม่เกินสามช่องเลยครับโอเคไหมฮะโอเคอยู่นะนี่ครับสำหรับคนที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนวอ่า พี วี พี ก็แนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับเป็นปืนเอาเฮ้ยนี่เจอปืนแล้วเว้ยเป็นปืนไล่ดาบเหรอวะนะครับไอเทมชิ้นใหม่อัปเดตอ่ายี่สิบเจ็ดทับเก้าทับห้าเก้า ความรู้สึกล้วนๆนะครับอันนี้คือ buy จี ซี นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งอันนะครับ ของ rare ที่จะมี drop คิดไว้นะฮะ โอ้คือต้องนำ จี ซี มาแลกนะครับโอ้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยเนี่ย จี ซี ต้องสิบอันนะครับแรงศาสตร์อ๋อนี่คือปืนที่แบบว่าโหดๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับ all status บวกสองครับนี่นี่อย่างนี้นะครับก็มาแลกกันได้นะครับตรงนี้เลยครับ ถ้าเอ็มเอ้ยไม่ใช่ต้องสุ่มดีครับเพราะว่ามันเป็นของ rare นะฮะ อันนี้คือ protection บวกห้าครับผมโอ้ แล้วก็พังยากด้วยผมบวกสิบนะครับอันนี้คือ shop กันนะผมเป็นร้านขายปืนใช่ป่ะใช่ดิ ราคา ห้าพัน ครับ สี่พัน ฮะแล้วก็อันนี้ สามพัน นะผม ส่วนปืนสามารถซื้อใน shop ได้ผมแล้วก็พวกนี้แม่งพ่อแม่งเป็นอบังนะ เออนี่ครับ map บีชจะทำอีกโลกอยู่ครับแต่ยังไม่ไปครับผม อาจติดต่อแอดได้ที่ Garena ตามนี้เลยครับอันนี้คืออะไรวะได้จากการเติมครบ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ทุกๆเดือนของชุดเกราะครับผมนี่ครับ ถ้ายิงถ้ายิงอะไรวะถึกยิงตายได้อ๋อคือยิงตายได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ตกใช่ป่าวะครบ หนึ่งพัน ทุกๆอ่าถึงยิงตายได้เดี๋ยวนะอะไรวะ เป็นชุดอ๋อชุดกับรองเท้านะครับไอ้ซื้อไอ้หมวกกับรองเท้านะครับ ลาเมนเดอร์ออสเตตัสบวกเจ็ดอ๋อเป็นของบวกเจ็ดนะครับอ๋อนี่ครับส่วนวันนี้ใช้ได้ใช้ได้นี่ครับของก็จะไม่เกียร์จนเกินไปนะผมเอ้ยเหมือนมีกล่องอะไรในตัวบางอย่างคลิกเคสเปิดเลยฮะนี่ มาดูนะครับว่าเราจะได้คิดไว้หรือเปล่านะครับ แต่ <coughs> ผมเริ่มจะคิดมากแล้วถ้าเกิดไม่ได้คิดไว้นะครับเอ้ย สิบอันเลยเหรอเดี๋ยวจะเก็บตรงไหนวะเนี่ย อ่านี้ก็จะเป็นบล็อก rare กันนะผมบล็อกไอ้บล็อก rare case ดินะฮะปืนอะไรไม่รู้ผมสุ่มมาก่อนฮะ อ่านี้ก็น่าจะเป็นปืนที่แบบว่าดูดีมีออร่านี่ครับถ้าเกิดเราไม่ได้กระสุนเนี่ย ได้ rare อ่า heavy ใส่แม่งเลยผมครับตกก็ช่างมันเนี่ย ผมแจกครับผมพ่อผมรวยแจกแจก คนแม่งก็ได้เลยเนี่ยผมนี่เป็นไงแจกแจก แล้วก็โยนเข้าระวาอ่ารวยรวยรวย ยังรวยผม helmet เดี๋ยวเดี๋ยวโหนไม่ทิ้งกันอย่างนี้ละทิ้งไว้นู่นก็ได้นี่ครับ helmet นะผม dead no drop นี่ก็คือแบบว่าเป็นหมวกที่ตายไม่ตกนี่ครับเรามาดูกันว่าเราจะได้มาหรือเปล่านะฮะ dead no drop ด้วยนี่ครับ อยู่ไหนวะ โหโอกาสได้ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ helmet เดี๋ยวมีสองอันแล้วอ๋อ helmet daylight dead no drop เอาได้มาแล้วคุณผู้ชมครับ อ่าอันนี้มีอ๋อยังมีอยู่โอเคผมแอดมินเคลียร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอผมไป <laughs> โอเคครับผม อันนี้คือผมตายของตรงนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แอดครับตายเป็นไรไหมฮะหรือไม่เป็นฮะ หรือว่าลง no drop ตายครับอ๋อตายตายตายอ่ะโอเคผม อ่าอย่างกดอันนี้คือห้องอ๋อห้องแรกของใครเข้ามาก็ระวังโดนตีบ ออกเลยออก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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีบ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  เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่หยุดมันไม่หยุด นี่หัวแบนเลยผม วู้ฮู้ตายไปให้ผมเนี่ย ไอพวกตามนี่จะมาเอาของนี่ก็โดนหนีไปนี่คือกล่องครับผมกล่องราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ผมสนติดต่อแอดมินได้ครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเงินในเซิร์ฟเวอร์ก็เติมเงินซะง่ายดีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าบัตรฟรีอะไรประมาณนี้ผมก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บตรงเก็บตังค์กันเอาเองได้นะครับเพราะว่า สำหรับคนขยันไงนะครับคนขยันก็สามารถหาเงินได้นะฮะโอเคผมเราไปเริ่มเล่นดูดีกว่าครับผมของตกช่างมัน <laughs> นะครับแอดมินคงไม่ด่าพ่อเรามั้งเงี้ยอ่าปงแอปเปิลมาเรียบร้อยเลยฮะแล้วเสียง Facebook เด้งมาทำไมครับ เดี๋ยว สุ่มเกิดก่อน save โอ้โหทำไม save จะละอ๋อนี่คือกฎของเซิร์ฟเวอร์อ่ะอ่านสักหน่อยหนึ่งครับผม ห้ามใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพครับผมนะครับปิดแชทด้วยนะครับสามชั่วโมงครับห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ jail สิบชั่วโมงนะครับแอดมินอาจจะตบตบหน้าสั่นได้นะครับแล้วก็กระทืบคุณด้วยนะครับ อ่าห้ามยัดของใส่ช่อง craft นะครับ jail สิบชั่วโมงอะนะครับห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยผมแบน ไอ พี ครับห้ามใช้ macro หรือ X mouse jail ห้าชั่วโมงครับผมก็ระวังกันไปด้วยนะฮะ อ่าเราต้องไป save ก่อนใช่ไหมเฮ้ย map บีดเราลอง warp ไปนี่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว warp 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 เดี๋ยวไปไม่ได้วะช่างมัน warp นี่ก็ได้ save save หนึ่งเลยนะฮะ เอ้ยไซก้าเอามาไซก้านี่เดี๋ยวทำไม damage มันกากจัง ทำไม damage มันดูกากจังทิ้งก่อนนี่ครับ warp มาบีดเลยครับ repair อ อ่าโหบีดบีดมีมีสุ่ม warp ต่อมี warp อุโมงค์ครับผมมี warp โซนครับ warp หน้าสามแยกครับ เป็น warp หน้าสามแยกครับผม อ่าต้องประกาศนะผม อ่าเอ้ยเดี๋ยวจะเสียงปืนเสียงปืนเหรอเสียงปืนเสียงอะไรเดี๋ยว โอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องรู้เหลืองรู้เหลืองอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไหนตรงไหนยิงเฮ้ยตรงไหนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนยิงเฮ้ยบอกก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำไมวิ่งไม่ได้วะไอ้เอ้ยใครยิงกูวะ เดี๋ยวตรงไหนวะอ๋อเจอแล้ว เอาบอ เอาบอ จะเอาใช่ไหม ยังไงก็จะเอาใช่ไหมอยู่ไหนวะเมื่อกี้อุ้ย ใช้ปืนไม่ได้ชิบหายมันเกินสามกระบอกครับ อันนี้ไหมครับ เฮ้ยเอ้ย fuck ได้เวลาปืนลงดีๆหน่อยให้ผมเอาอ่า bandage ธรรมดามาครับ เดี๋ยวเราเราลองไปตายเล่นดีกว่า ปืนที่เขาแจกฟรีก่อนเดี๋ยวเราค่อยอ่าเซิร์ฟเวอร์ไอเซิร์ฟเวอร์นี้มีลง no drop ไหมครับมีไหมฮะ หรือว่าต้องลุยอย่างเดียว มีครับอ๋อโอเคผม ตรงไหนฮะมีครับผมตรงไหนฮะ no drop no drop กาก ใครมาโกงมากากนี่ ไม่ไปแม่ง เออนี่ครับ เดี๋ยวเอ่อ มีปืนฟรีอยู่เดี๋ยวผมเอามาก่อนครับ อ๋อ no drop คือตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเดี๋ยวเราค่อยลงเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมเนี่ยไปอ่าลงหาของหาของอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับให้ดูว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่หาของยากหรือง่ายอะไรยังไงนะครับแต่ว่าต้องรอจนเยี่ยวเหนียวก่อนครับ ว่าวันนี้ครับรอเก้าวินะครับเดี๋ยวตัดก่อนฮะมาแล้วพร้อมกับคนที่มารอเราหนึ่งคนคือเทพซาไมซี แล้วก็คนนี้แป๊บซี่นี่เองแล้วมาโดดเย่งๆกันตรงนี้วะขอมีดไว้เป็นแบบไปป้องกันตัวหน่อยนี่ฮะ นี่นี่คุณไม่รู้ว่าผม warp มาไหนเฮ้ยมันต้องรู้ดิมันก็ warp ตามมาหรือเปล่า อันนี้ก็คือบ้านที่ปลอดภัยที่สุดภายในเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้นะครับเพราะว่ามันไม่อยู่ติดถนนแล้วก็มีน้ำล้อมรอบครับผมแล้วก็มีหัวซอมบี้ด้วย เฮ้ยแบบนี้นี่มันยังไงกันวะเนี่ย ชุดเกราะใส่ก่อนครับกระสุนปืนไว้ด้านบนครับนี่เรียบร้อย อาหารนี่ก็เอาลงมาด้านล่างนะฮะ เพราะว่าจำเป็นนะครับมาเรามาลองฟาร์มของดูก่อนนะผมจะได้แบบว่าบอกคุณผู้ชมได้ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่เอ้ยเดี๋ยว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 เสียงใครวะเดี๋ยวโอ้ โอ้โหเดี๋ยวอ๋อด้านล่างใช่ไหมได้ได้เอสองจะไฟกับพี่ก็บอกมาตรงๆนี่อาเทปซ่าไมซีนี่อาชื่อคุณคุณเหมือนมาบินดูเราเมื่อกี้นี่ <laughs> เหมือนเนียนนี่ครับ อ่าตายไปตายไปตายไป เอ้ยมีใครอยู่ด้านบนปะ เดี๋ยว ชุดกล่อมมาไว้ตรงนี้ก่อนฮะ มีใครอยู่ไหนวะแม่งเสียงปืนเสียงปืนนี่แม่งมาก่อนเลยคุณผู้ชมครับแต่ว่าหาต้นเสียงไม่เจอนะฮะ ผมพยายามมองหาอยู่ อยู่ไหนวะเดี๋ยว มีคนมาของตรงของตกเลยตรงนี้ใส่หมวกก่อนครับเหมือนเสียงมาใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเสียงมันใกล้ โอ้ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็หาเงินไม่ยากครับผมคุณฆ่าซอมบี้แล้วก็เปิดกล่องนะครับคุณก็ได้เงินแล้วนะฮะ อืม แล้วซอมบี้อยู่ไหนวะเจอแต่หัวซอมบี้ไม่เจอซอมบี้เลยนะฮะ อืม เดี๋ยวขอเดินไปตามทางก่อนแล้วกันฮะวิ่งหนีวิ่งหนีครับ มีอะไรวะไปพงไปพัดอะไรเนี่ยนะครับ อืมเปิดกล่องเปิดกล่อง มีอะไรบ้างวะมี อาร์ เค ที อันนี้ damage แปดเลยเหรอ แรงกว่านี้เว้ย speed เท่าไหร่วันนี้สามสิบเท่ากันนะผมเอานี้มาใช้ครับ damage เพิ่มมาตั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ โอเคผม ไปต่อเลยคงไม่มีคนมาหรอกมั้งนะฮะแต่ว่าอยาก fight จริงๆอยาก fight นะฮะ ถึงของเราจะกากก็เถอะนะครับ เปิดของก่อนเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ของก็ค่อนข้างจะหาง่ายนิดนึงครับผมไม่ยากจนเกินไปนะครับ นี่นี่นี่นะครับแต่คุณไม่ต้องกลัวผมคุณตายนี่คุณของตก มันชื่อคนหรือช่องอ๋อเป็นช่องไอ้บ้าเลยนึกว่าชื่อคน ก็งงทำไมมันมายืนจ้องเราวะผม ขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับเผื่อจะได้ fight กับคนบ้างนะครับ อ่าลงไหนอยากไปยิงมันคือที่ไหนครับเนี่ยแอดมินครับผมเฮ้ย F mod เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเหมือนมาทางเราเดี๋ยวอยู่ไหนวะ โอ้โหเดี๋ยวเสียงชัดเจนมาก แจ่มแจ้งแดงแจ๋เข้ามาในนี้ก่อนนะครับโอ้โอ้เดี๋ยว อยู่ไหนวะ โอ้โอ้โหโอ้โห อ่าตรงไหนวะตรงไหนวะ เอ้ย ตาฝาดนี้นึกว่าคนเดินเข้ามาผม อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอยากเจอคนจังเลยเหงาจริงเลยเนี่ย พอโดนยิงแล้วก็อยากจะหัวร้อนนะครับผมแต่ว่าพอไม่มีคนยิงนี่ก็รู้สึกเหงาหงอยยังไงยังไงชอบกลอยู่เหมือนกันฮะ อันนี้อ่านว่าอะไรวะ M A มาอะไรวะมารีน่าใช่ไหม เฮ้ยเราอยู่ตรงเมื่อกี้มันเห็นลูกปืนลอยไป โอ้โหลูกปืนนี่อยากกระดากันบอลนี่ รถดับเพลิงเหรอ เร็วเหงาตอนนี้ครับมายิงได้แต่เขาไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนดีครับแอดมินครับอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ อยากโดนยิงนะครับอยากโดนยิงจังเนี่ย โอ้ชุดก่อนเรายังแบบว่ายังไม่โหดมากเลยครับผมนี่ครับ แหม เราอยู่ไหนวะเนี่ยบอกพิกัดก็ไม่ได้ด้วยนะครับบอกหน่อยริวทีเฮดก็อยากบอกนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนพิกัดก็ดูก็ไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมเดินไปเรื่อยๆด้วยนะครับนี่นี่ฮะ ส่วนนี้การหาของถือว่าปานกลางอ๋อนะครับก็ไม่ง่ายจนเกินไปเนาะนะครับ ไปหนึ่งไปหนึ่งแล้วก็ save สองครับ ไปหนึ่งแล้วก็ save สองเป็นการบอกแบบว่าเฟี้ยวๆนะฮะให้มาตามหาผมที่นี่นะครับ อันนี้คือป้ายรถเมล์ใช่ไหม เฮ้ยเมื่อจะมาว่าจะมีป้ายรถเมล์หรือว่า อ่ามีหรือว่าจะมีคนมาแทนไหมนะครับ รอคนไม่มีใจก็เหมือนรอรถไฟที่ป้ายรถเมล์เนี่ย <laughs> save สองครับ save สองท่าเรือโอ้มีบอกอ๋อท่าเรือตรงนี้คือท่าเรือเลยครับโอ้ชายหาดชายหาด นี่ชายหาดเว้ยมีที่เล่นด้วย เดี๋ยวโยนเล่นก่อนอื้อหื หวังว่าจะมีคนมานะครับท่าเรือเหงาเนี่ย อุ้ย วี เอส เอส เว้ยเจอ snipe แล้วเว้ยเยี่ยม ใช้ปืนไม่ได้อะลูกซองใช้ไม่ได้เลยครับ อ๋อแล้วน่าจะใช้ปืนกลไม่ได้นะครับ อ๋อโอเคผมไม่ใช้ก็ไม่ใช้ เอาเป็นอ่าเป็นยาแล้วกันฮะยานี่ใช้ได้อยู่ครับพอโปรแจ้งได้ที่แอดมินเนี่ยผมอาจจะมีรางวัลมาให้คุณผู้ชมนะครับนี่นี่ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้โปรแล้วคุณมาแจ้งแอดมินเองคุณก็จะได้รางวัลเช่นกันนะผมได้ส้นตีน ได้ส้นตีนไปหาเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครกล้ามาเลยเหรอครับ เอ่อเอ้ยเขาไม่รู้มากกว่าครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมคนไม่รู้ถือว่าไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมขอ warp ไปหาคนอื่นๆก่อนนะครับมาเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะหลังไหนแอดมินครับผมหลังแอดมินหลังผมครับแอดมินบอกมาแล้วผมวิ่งวนเลยผมตอนนี้ เดี๋ยวริ้วหลังริ้วหลังอาเออเออเอออืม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 แป๊บซี่แป๊บแป๊บซี่อ่ะโอ้โหข้างบนก็มาอ๋อนั่นแอดมิน อืมอืม อืม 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 reload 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 อ่าโดดมา reload ให้ผม โดดออกมานี่ฮะ ฟึบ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 อืม อ่า อ่าเฮ้ยอ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ antibiotic นี่กินไม่ทันโอ้โอ้ได้เดี๋ยวลง no drop ดีกว่ามา no drop no drop ดีกว่าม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 าเป๊ปซี่อ่ะเดี๋ยวก็แดกแม่งเลย นะครับของฟรีไม่เอาแล้วเว้ยทีนี้ต้องเอาของจากแอดมินเลยฮะ ใส่ชุดเกราะสุดโหดด้วยผมใส่อะไรดีวะ protection บวกสามนะครับใส่ไปเอายามาทุกแบบครับผมเฮ้ยเอามาแค่สามแบบพอนะครับ ฟาร์มาสโกครับผม ลืมใส่รองเท้าโหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ลืมใส่รองเท้าก็เหมือนแบบว่าลืมใส่กางเกงในออกจากบ้านนะผม เอ เอ นี่ไม่เอา Jackhammer นี่น่าจะแรงอยู่เหมือนกันนะผมแต่ว่ายังไม่ใช้เลยกัน เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม Magnum ครับผม เอ เค เก้าสิบสี่ครับ เอ เอ็น ดินะครับ มาประมาณนี้ก่อนเลยครับผม ปืนกลกับ snipe นี่รู้สึกว่าใช้คู่กันไม่ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับ ลูกซองลูกซองมาฮะหาปืนกลกับลูกซองนะครับตอนนี้ no drop ลงอ๋อทางหลังทางนู้นนะครับผมเออนะครับไปเลยดีกว่าเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเนี่ยผมลง no drop ครับ no drop no drop no drop ดีกว่ามามาอุ้ยติดติดอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะไรวะเดี๋ยวไอ้ spider ไอ้สไปเดอร์แมนไอ้ spider ไอ้แคนซุปเปอร์มวยไอ้อาไอ้อะไรดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปใหม่ โหดร้ายจริงๆเลยมันใช้ปืนเลยยิงผมอะไอ้แป๊บซี่มาเด้ แป๊บซี่ก็ลงเด้เฮ้ยไอ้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 อะไรเดียอะไรเดียแป๊บซี่โอ้โหอะไรอะ ทำไมผมยิงไม่ตายโอ้เดี๋ยวได้ต้องใช้ snipe คืนมั้งครับผมไม่ใช้ jackhammer ดีกว่า อ๋อรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ snipe บวกกับอ่า jackhammer ยิงเราเนี่ยครับใช่แล้วนี่ ปืนอะไรดีวะเอา damage แรงๆเฮ้ยเดี๋ยว เอ ดับเบิลยู เอ็ม Magnum นี่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะผมแต่ว่าเฮ้ยมันแรงนะเว้ย damage เจ็ดสิบเก้าเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวหาไอ้นั่นก่อน no drop ทางนี้ป่าวะเออใช่ใช่ มามาไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ อืมอืมอืมเดี๋ยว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  มันใช้สูตรอะไรวะสูตรลูกซองสลับกับ snipe แน่นอนนะผมเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว โหแม่งไม่น่ามีกระบองเพชรมันเลยแม่งชนมาได้ได้ได้เอามันปั๊มยาด้วยครับคุณผู้ชมครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ทันเข้าก็จะตายก่อนแล้วคุณผู้ชมครับ อ่าลุยเลยเย่ มาเด้มาเด้มาเด้โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ทันยิง อ่าเอาไงดีต่อไปครับผมกับชีวิตเราฮะ ลงใหม่ไม่ได้ไม่ยอมเดี๋ยวชุดก่อนเราก็โหดนะแต่ฝีมือนี่ โคตรเชี่ยดีครับอุ๊ยอ่าแอดมินได้ของดีเว้ยเหมือนให้ยาบ้ามาในตัวผมเลย ไม่รู้ซะแล้วว่าฆ่าลูกใครเนี้ย อ่าอืม ไอเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่เข้าดิยิงไม่เข้าดิเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่เข้าดิคุณผู้ชมครับ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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 อืมเดี๋ยว โอ้ยโอ้ my goodness เอาใหม่โอ้โหอะไรวะแม่งสู้กันไม่ได้เลยนะครับโอ้โห แม่งแย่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 โอ้ยจะลืมกินน้ำทอง โอ้โอ้ดบยาดบยาดบยาเป๊ปซี่ทำไมครับผมเป๊ปซี่ครับอืมเดี๋ยวอืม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  เดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 เฮ้ยผมฆ่าได้เหรอ ผมฆ่าได้ป่าวะ Oh God man ปืนอื่นๆนี่ไม่อยากใช้แล้วกลัวตาย โอ้โห no drop นี่แม่งยากจริงอะไรจริงว่ะเล่นยากฝีมือไม่ดีนี่เอาไม่อยู่เลยนะครับลูกซองเอามาทำไมฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองฝึกดูก่อนนะผมนี่ครับอันนี้คลิกซ้ายยิงนะครับอันนี้คลิกขวายิง คลิกซ้ายเอ้ยแต่ปืนหาย ใช้ปืนอื่นก็ได้ฮะเอาปืนนี้กัน เอ ดับเบิลยู พี ครับหายอีกแล้วเดี๋ยวอันนี้อ่ายังอยู่ยังอยู่ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ไว้ครับผมอันนี้ยิงปุ๊บ อันนี้ยิงปุ๊บนี่ตามอ๋อโอเคผมเรามาลองอ่าลอง test ดูครับ กินก่อนฮะกินก่อนอ่าได้เวลาลุยผมโดบยาเรียบร้อยหันหลังกลับมาผม อืม อืมอืมอืมอ่าอ๋อวิธีฆ่ารู้แล้วอย่างงี้โอ้โหสบายสบายสบายดีบอเดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยว โอ้แอดมินแอดมินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าโหเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมเดี๋ยวลูกซองนะผมลูกซองเดี๋ยวเติมกระสุนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดแอดมินครับผมช่วยด้วย แอดมินช่วยผมด้วยผมแอดมินครับกระสุนหมดฮะกระสุนลูกซองหมดครับ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดสิทธิ์แอดมินนะเว้ยกดสิทธิ์แอดมิน กดสิทธิ์แอดมินมันยังไม่กลัวผมเลยครับเดี๋ยวโอ้โหเสียงปืนนี่มันลั่นมากนะครับลั่นมากถ้าเกิดเสียงดังไปขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดบยาดบยาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ๊ย อะไรวะลงแอร์ดีกว่านะลงแอร์ขอก็ตกหมดเดอุ้ย